มาที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างนะคะหลังจากคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่ 2 และยังคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่ 17 กระแสความนิยมของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยยังคงมีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะล่าสุดค่ะได้มีการทำโมเดลตุ๊กตาของ2นัก volleyball หญิงก็คือหน่องปลื้มจิตถินขาวและซาร่านุศราต้อมคำมาเอาใจแฟน volleyball ชาวไทยด้วยนะคะจะน่ารักน่าเก็บสะสมขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้คือโมเดลตุ๊กตาของ2นัก volleyball หญิงทีมชาติไทยนุศรา ต้อมคำและปลื้มจิตถินขาววันนี้ผมจะพาไปชมขั้นตอนของการออกแบบและพัฒนาตุ๊กตาทั้ง2ตัวนี้กันครับ แนวคิดในการริเริ่มโมเดลตุ๊กตาของนัก volleyball หญิงเกิดจากกระแสความนิยมของทีมนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยซึ่งได้ขอลิขสิทธิ์การจัดทำจากสมาคม volleyball แห่งประเทศไทยโดยนำร่องทำโมเดลของ2ซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการ volleyball ไทยหนิงหน่องปลื้มจิตถินขาวและซาร่านุศราต้อมคำซึ่งใช้ระยะเวลาในการออกแบบขึ้นรูปและตกแต่งสีสันทั้งสิ้น2เดือนทำจาก PVC ชั้นดีมีความสูง7เซนติเมตรบรรจุในแพ็กเกจที่มีการ์ดข้อมูลประวัติส่วนตัวตำแหน่งการเล่นพร้อมลายเซ็นให้บรรดาแฟนคลับแฟนกีฬาได้สะสมกันซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะสมทบกองทุนสวัสดิการของสมาคม volleyball แห่งประเทศไทย
จุดเริ่มต้นนะคะของการ ทำตุ๊กตาโมเดลนักกีฬาไทยเนี่ยมาจากว่าจริงๆเราก็มีความชื่นชอบในสะสมโมเดลตุ๊กตานักกีฬาต่างชาติอยู่แล้ว แล้วในต่างประเทศเนี่ยก็มีการผลิตตุ๊กตานักกีฬาต่างชาติที่มีชื่อเสียงนะคะ มากันนานแล้ว แล้วก็ เยาวชนหรือเด็กเนี่ยหรือคนที่สนใจก็จะซื้อกลับไปสะสมที่บ้านนะคะไว้เป็นแรงบันดาลใจถึงความ มุ่งมานะของนักกีฬาต่างๆนะคะเลยจุดตรงนี้ก็เลยเป็นไอเดียว่าจริงๆนักกีฬาไทยตอนนี้ก็คือมีศักยภาพและความสามารถเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกเหมือนกันนะ
โดยผู้ออกแบบตั้งเป้าผลิตโมเดลตุ๊กตาของ volleyball หญิงทีมชาติไทยและผู้ฝึกสอนให้ครบทีมต่อไปเกรียงไกรห้องเฮงเสงทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน